สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างอนุสาวรีย์มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เมื่อเขมรอยากมีอนุสาวรีย์ชัยแบบไทย จึงได้ทำการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเวอร์ชั่นเขมรขึ้นมา แถมก็ยังใช้ชื่อเดียวกันกับอนุสาวรีย์ชัยของไทยก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ งานนี้ชาวเน็ตไทยถามทำไมไม่ใช้ชื่อแบบเขมรทำไมต้องตั้งชื่อแบบไทย และอีกอย่างกัมพูชาไปรบชนะใครมาตอนไหนทำไมถึงต้องมีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของชาวไทยกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการสร้างอนุสาวรีย์ชัยของกัมพูชา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า ชื่ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจริงๆครับ เช็คมาแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวแวนซันว่าก๊อปปี้แลนด์แดนจอมเคลม คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวแบบติดตลกเอาไว้ว่า บางท่านอาจจะงงว่าไปชนะสมรภูมิไหนมา อาจจะเป็นสมรภูมิปราบสิงโตก็เป็นได้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า เอาเงินขยันสร้างไปพัฒนาถนนหนทาง เดี๋ยวความเจริญก็ตามมาเอง แต่นี่อะไรทุ่มเทไปกับการเคลม เมนนี่สุดยอดไปเลย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับทำไมไม่มีรูปปั้นวีรชนรอบๆด้วย แบบนี้นะไม่เหมือนเลยนะ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ คอยดูนะ อีกไม่นานนะมันก็จะบอกว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิของแท้แล้วก็เก่าแก่อยู่ที่เขมรแห่งนี้ ส่วนในกรุงเทพนะเขาก็จะบอกว่าของก๊อปเชื่อเหอะ มันจะเริ่มหนักขึ้นก็รุ่นลูกมันน่ะ คอยดู <laughs> ฮ่าฮ่า ว่าแต่แกะสลักบนกำแพงไว้ด้วยล่ะ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ สร้างกลางนากลางสวนเลย รักธรรมชาติดีมาก คอมเมนต์ท่านต่อมาครับชัยสมรภูมิ ความหมายก็คือชัยชนะในการรบ ประทานโทษนะ คุณเคยรบชนะใครมาบ้าง คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ คอยดูนะ เดี๋ยวสร้างเสร็จแล้วก็จะมาบอกว่าไทยเรานะก๊อปปี้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ น่าจะเอางบประมาณส่วนนี้ไปพัฒนาการศึกษาให้เป็นสากลกว่านี้ อ๋อ ลืมไป ถ้าคนฉลาดเกินมันจะควบคุมยาก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า เหม็นเอาจริงดิ ชีวิตนี้น่ะจะไม่คิดอะไรเองเลยเหรอ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ผู้เคลม10ทิศ เดี๋ยวพอสร้างเสร็จรอดูวันจะเคลมได้เลย ตอนนี้นะคงกำลังจะแกะกำแพงให้ทันอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ เอาชื่อไทยไปใช้อีกแล้ว ทำไมไม่ใช้ชื่ออนุสาวรีย์แตงหวานล่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า พอสักระยะคนลืมๆ เดี๋ยวก็คงจะเคลมไทย แล้วก็บอกว่าไทยเราน่ะก๊อปปี้เข้ามาอีก คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวแวนซันว่า เอาเงินไปทำถนนก่อนดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเขารบชนะใครบ้างหรอครับชนะเวียดนามหรอถึงได้สร้าง คอมเมนต์ท่านต่อมามากล่าวแบบติดตลกเอาไว้ว่า จะมี BTS ผ่านไหมคะ จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่านั่นสิครับจะให้เหมือนต้องมี BTS ผ่านจริงๆครับถนนรอบข้างเนียนกริบและล้อมรอบด้วยความเจริญแต่ก็คงต้องรออีก100 ปีมั้งครับฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าแล้วก็มาบอกว่าเสียมน่ะชอบเลียนแบบเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมาครับไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจมโนไปเรื่อยอยากจะมีตัวตนเหมือนชาวบ้านเขาเองมีได้ข้าก็ต้องมีได้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าสร้างวันนี้ไว้อ้างว่ามีประวัติศาสตร์วันหน้า คอมเมนต์ท่านต่อมาครับสักพักเหม็นจะมีนิทานเรื่องใหม่ออกมาอีกรอดูเลยครับ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับรบไม่เคยชนะใครแต่สร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่ออะไรอ่ะ คอมเมนต์ท่านต่อมามาตั้งคำถามไว้ว่า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในเขมรเขมรเคยชนะในสงครามใด คอมเมนต์ต่อมาครับเนี่ยนะอนุสาวรีย์ชัยหรือว่าเจดีย์บรรจุเถ้าวุ้นเส้นเอาดีๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับจะสร้างอนุสาวรีย์น่ะจะรำลึกถึงอะไรมีความสำคัญอย่างไรนี่คือสาระสำคัญครับ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าไม่ก๊อปสักอย่างจะได้ไหมมีความเป็นอัตลักษณ์และก็เอกลักษณ์ของตัวเองบ้างนะเขมร คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับเนี่ยนะอนุสาวรีย์ปราชัยหล่อเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวเวนซันว่ากู้ทั่วโลกสร้างทั่วประเทศ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าใจคอน่ะไม่คิดจะลงทุนจ้างสถาปนิกเลยหรอเขมร จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องจ้างครับลอกไทยแลนด์น่ะง่ายดี สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป